หลังจากเธอคนนี้นะฮะสลัดลุคความเรียบร้อยฝ่าดราม่าเรื่องความรักต่างๆนานานะครับจะพูดถึงริชชี่อรเนต
งานนี้บอกเลยว่ากลับมารับงานเรียบร้อยแล้วมีผลงานในวงการบันเทิงที่ให้เราต้องติดตามแล้วอัปเดตหน่อยตอนนี้อะไรยังไงเพราะว่านานทีเราจะเจอเขาเนาะถามเลยเชิญค่ะ
ถามครับ
ก็ดีขึ้นมากๆค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ทุกคนที่เหมือนส่งความรักให้หนูอะไรเงี้ยค่ะ ครอบครัวแล้วก็พี่สาวที่น่ารักของหนูทุกคนเลยค่ะ จริง ๆ ก็รับอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าอาจจะเหมือนเห็นหายไปจากหน้าจอ เพราะว่าบางทีถ่ายแล้วมันยังไม่ได้ออนอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชอบแล้วก็ติดตามค่ะ จริงๆ หนูก็เต้นมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าช่วงนี้เหมือนมีคนดูเยอะขึ้นก็ดีใจค่ะ ก็ปีที่แล้วค่ะเหมือนเขาบอกเหมือนมีเจ้าหน้าที่โทรมา แล้วก็บอกว่าบัญชีเขาถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย แล้วก็โดนระงับบัญชีเขาก็เช็คทุกอย่างแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาคุยเป็นเดือนๆเลยค่ะก็เยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเงินเก็บของคุณแม่ที่เหมือนเตรียมไว้ให้น้องแบบสำหรับเขากำลังเรียนอยู่ก็เกือบล้าน <laughs> ก็ฝากไว้กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกตามให้อยู่ค่ะ ก็ดีขึ้นมากๆค่ะ เพราะว่าอาจารย์กับเพื่อนๆที่มหาลัยเขาก็พยายามเข้ามาดูแลถ้าจริงๆความหวังก็อยากได้คืนค่ะ คุณแม่ก็บอกว่าแค่น้องปลอดภัยดีก็เราก็ดีใจแล้วเขาก็ได้บทเรียนเราต้องระวังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงเรื่องราวน้องชายโดนแก๊งมิจฉาชีพ อย่างที่บอกถ้าใครที่ตามข่าวกับพี่หยกพี่บรรจงพี่แป๊ะนะ
ครับ
ก็จะรู้ว่าเด็กมหาลัยทุกวันนี้เป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเรื่องราวของคอลเซ็นเตอร์ ตลอด 24 ชั่วโมงอย่าวางสายนะต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นนะแล้วเงินนะต้องโอนโอ้โหหลายอย่างมากเด็กบางท่านก็กลัวไงบางคนก็กลัวไม่กล้าบอกคนรอบตัว
เยอะนะพี่ จริงๆ ขนาดเป็นเด็กกับพี่ซึ่งเขาทันนะ AI ต่างๆนานาเนาะก็ยังโดนหลอกได้
มันแสดงว่ามันเก่งมากครับพูดตรง
ต้องระวังไว้ก่อน
ค่ะ
อีกหนึ่งคนครับขอเปลี่ยนบรรยากาศถ้าพูดถึงละครพื้นบ้านแล้วเนี่ยพระเอกชื่อหนึ่งที่ลอยขึ้นมาเลย
พี่โตมาพร้อมพี่เขาเลยค่ะ
พี่หนึ่งมาลิกนะครับละครพื้นบ้านต่างๆนานานะฮะแต่ว่าล่าสุดอย่างที่เรารู้กันเนาะวิกฤตวงการละครเนี่ยกระทบพี่บ้างไหมเคยทำงานอย่างอื่นควบคู่กันไปบ้างหรือเปล่า
และสำคัญก็ต้องถามเรื่องนี้ด้วยยอมลดค่าตัวเพื่อรับงานจริงหรือไม่เขาเล่าว่าถามพี่หนึ่งเชิญค่ะ
ถามเลยนะ เชิญครับ
ก็มีผลกระทบอยู่แล้ว เพราะว่า มันคืออาชีพของเราอะครับมันพอมันเกิดงานที่น้อยลง หรือว่าค่าจ้างอาจจะลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกระทบ กับชีวิตอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันก็ต้องปรับตัวไปวิธีการบางคนก็อาจจะต้องหาอาชีพเสริมบางคนก็อาจจะต้องปรับตัวเองหรือผันตัวเองไปทำตรงอื่น ไปทำเบื้องหลังบ้าง หรือว่าบางคนมีความสามารถอื่นๆ ก็อาจจะไปอยู่ในจุดอื่นที่ไม่ใช่อยู่แค่หน้ากล้องอย่างเดียว บทเรียนเมื่อนานมาแล้วว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราไม่มีงานเราจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไม่มีงานประมาณเกือบปีเหมือนกัน ก็ทำให้เราต้องรู้ว่าเราต้องปรับตัว ใช่ เมื่อก่อนนี้คือต้องยอมรับว่ารายได้มัน ได้เยอะขยับตัวนิดหน่อยเดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้ว ในขณะเดียวกันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วโชคดีว่าอย่างเราเนี่ยไม่ได้มีครอบครัวดูแลแค่ตัวเองคนเดียวอย่างเมื่อก่อนนี้มันแบบปีหนึ่งอย่างสมมติมีละครแบบว่า4เรื่องต่อปีอะไรอย่างเงี้ยรายได้ก็แบบว่าก็แตะ7หลักได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอตอนยุคนี้แบบโอ้โหแทบทุกคนก็คงจะเจอกับการที่ติดต่อมาแล้วคุยเรื่องเรทค่าตัวที่จะต้องถูกปรับลงถ้ารับได้ก็ได้ทำงาน
พี่หนึ่งไม่ใช่คนแรกค่ะแล้วก็ยุคสมัยนี้เขาก็ทำกันแบบนี้เพราะว่าการแข่งขันสูง
อืม ครับ อืม
แล้วก็สำคัญคือเรารวบรวมทุกคนอยู่ในหมวดเดียวกันเราไม่ได้แยกแยะว่าพระเอกนางเอกศิลปินหรือว่าจะเป็นอินฟูหรือว่าอะไรเรารวมกันหมดแล้วอะ
ใช
แล้วสำคัญยุคนี้นะถ้าเกิดจะรับงานแล้วก็
่
มีชื่อเสียงเยอะไม่ได้นะ
อืม
คุณต้องมีเรื่องราวของโซเชียลด้วย
กระแส
พ่วงมาด้วย
เออจริง
นี่อะแต่ว่าก็ปรับเปลี่ยนได้นะพี่หนึ่งนะ
ไหนๆก็พูดถึงจักรวงศ์แล้วพี่
คนนี้
ยุคนี้นะฮะต้องบอกว่าคนนี้เลยต้องคนนี้เลยจริงๆนะฮะจะพูดถึงพี่ลอร์ดสยมสังวริบุตรนะครับยุคนี้อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่า AI เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งเรื่องราวของเด็ดพี่ต่างๆนานาเนี่ยก็แฟนตาซีมากเลยปรับตัวยังไงทำงานง่ายขึ้นหรือยากขึ้นครับ
ถามเลยเชิญค่ะ
ครับปัจจุบันนี้ละครจักรวงศ์หรือละครพื้นบ้านเราได้ทำแบบสอบถามออกไปเป็นแฟนละครก็ได้ตอบกลับมาเพราะว่าเราฟังเสียงของผู้ชมเป็นหลักนะครับแล้วก็เราก็เอามาปรับปรุงนะครับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเราก็ปรับไปตามเทคโนโลยีช่องทางการรับชมตอนนี้เรามีทั้ง YouTube แล้วก็ชมได้ทาง Facebook นะครับจะรับชมได้ง่ายยิ่งขึ้นสามารถชมได้ในมือถือของทุกๆคนเราสนุกไปกับการทำงานนะครับแล้วก็เราฟังเสียงของประชาชนถ้าสมมุติว่าก่อนหน้าที่จะปรับปรุงครับมันกระทบครับแฟนๆก็ให้กำลังใจในการรับชมมาพวกเราก็มีกำลังใจในการปรับปรุงงานเนี้ยให้ดียิ่งขึ้น CG ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีพวก AI เข้ามาค่อนข้างผสมกับงานที่เป็น 2D หรือ 3D Effect นะก็สามารถ ทำทุกอย่างเนี่ยได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นทุกๆ10 ปีเนี่ยเรื่องที่เป็นหลักๆเราอยากจะทำให้เด็กที่อายุ10 ขวบขึ้นไปเนี่ยได้รับชมก่อนจากนี้ไปละครก็จะไม่ค่อยยาวครับก็คือจะกระชับมากยิ่งขึ้นเคยยาวที่สุดก็สังทองประมาณ100 กว่าตอน
โอ้
100 กว่าตอนนะพี่นะ
จะย้อนกลับไปว่าพี่อาจจะดูครบก็ได้นะ
เออคนชอบ
นี่คือตัวอย่างที่ดีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคกับสมัย
ครับ
เขาก็นิยมดูอะไรนะซีรีส์แนวตั้ง
ใช่ใช่
ก็ต้องทำไปค่ะพี่ชื่นชมนะคะ
นะฮะเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของวงการละครไทยจากวงฮะทั้งหมดนี้คือห้องข่าวบันเทิงวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ